ขอเจริญพรญาติธรรมทุกท่าน ตอนนี้ก็ อยู่ในช่วงที่ เรามาวัด แม่นางปลื้ม ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงครึ่งประมาณ ก็จะมีญาติโยมญาติธรรมทั้งหลายมา กราบมาไหว้มาขอพร แต่พวกเราก็ มาน้อมบารมีหลวงปู่ พร้อมที่จะ น้อมกำลังบารมีพระจักรพรรดิ กำลังบารมีหลวงปู่ดู มา ถวายให้แก่ บุรพมหากษัตริย์ตั้งแต่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช มาจนถึงแม่นางปลื้ม และพระบรมวงศานุวงศ์ผู้มีความสำคัญทั้งหมด ตั้งแต่ สมัยกรุงศรีอยุธยา ตอนนี้เราก็อยู่ หน้า พระเจดีย์วัดแม่นางปลื้มตอนนี้ต่อไปขอให้ทุกคนทุกท่านตั้งใจสำรวม น้อม บารมีหลวงปู่ดู พรหมปัญโย ขอหลวงปู่ได้น้อม อาราธนาเมตตาบารมีกำลัง ตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ปฐม ถึงองค์ปัจจุบันและองค์ข้างหน้า บารมีรวมพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ พระอรหันต์เจ้าทุกทุกพระองค์ น้อมบารมี หลวงปู่ดู เป็นที่สุด ขอหลวงปู่ ได้น้อมกำลัง บารมีทั้งหมดทั้งมวล น้อมนำ บุรพมหากษัตริย์ ตั้งแต่ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช มาจนถึงพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ตลอดทั้งวัดนี้เป็นวัดแม่นางปลื้ม แล้วก็สรรพจิตวิญญาณน้อยใหญ่ทั้งหลายทั้งปวง ทั่วทั้งเมืองเก่าอยุธยาทั้งหมด ทุกที่ทุกสถานให้มารวมกำลังรับกำลังบารมีธรรม จากหลวงปู่ดู่พรหมปัญโยตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไป นะโม ของกัน นะโม นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธรรม บูชา สังฆบูชา อาทิตานังวารัง วาลีจมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมมบูชาสังฆ บูชา อาทิตานังวารังคันตัง สีวาลีจมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ศรีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมมบูชาสังฆ บูชา อาทิตานังวารังคันตัง สีวาลีจมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะ ถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาทิตานังวารังคันตัง สีวาลีจมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาทิตานังวารังคันตัง สีวาลีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาทิตานังวารังคันตัง สีวาลีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาทิอานังวารังกันตัง สีวาลีจมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมาสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมมบูชาสังฆ บูชา อาทิอานังวารังกันตัง สีวาลีจมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมาสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสาหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมมบูชาสังฆ บูชา อาทิอานังวารังกันตัง สีวาลีจมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมาสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์
สีสา สาสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวารังคันทัง สีวาริจมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมาสังฆปูเช มิ น้อมไปที่หลวงปู่ดู พรหมปัญโย ขอหลวงปู่ได้น้อมนำสรรพจิตสรรพวิญญาณทั้งหลายทั้งหมด ตลอดทั้งผู้เป็นใหญ่ในสถานที่แห่งนี้ แม่นางปลื้มก็ดี หรือสรรพจิตวิญญาณน้อยใหญ่ตั้งแต่ยุคสมัยกรุงศรีอยุธยาก็ดีทุกภพทุกภูมิไม่มีประมาณ ขอมาร่วมรับกำลังบุญ กำลังจักรพรรดิ จากหลวงปู่ดูพรหมปัญโย เพื่อที่จะได้พ้นทุกข์ ในวันข้างหน้าเพื่อที่จะเข้าสู่ยุคแห่งพระศรี เข้าสู่พระนิพพาน สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภาลาป ตาปัจเจกานัน จะยังพลัง อาราหันตานัน จะเต เช นะ รักขังปันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธาสัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภาลาป ตาปัจเจกานัน จะยังพลัง อาราหันตานัน จะเต เช นะ รักขังปันธามิสัพพโส สัพเพ พุทธา สัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา อาราป ตาป เจ กานัน จะยังพลัง อาราหันตานัน จะเต เจ นะ รักขังพันธามิ สัพพโส พุทธังอธิฐา มิ ธัมมังอธิฐา มิ สังฆังอธิฐา มิ น้อมนึก ในใจน้อมนำสรรพจิตวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงทั้งหมดทั้งมวลทั่วทั้ง พระนครศรีอยุธยานี้ก็ดีทั้งหมดไม่มีประมาณ มาร่วมกันถวายชีวิต แด่พระรัตนตรัยพร้อมกัน พุทธัง
พุทธัง
ชีวิตัง
ชีวิตัง
โปเชมิ
ปูเชมิ
ขอน้อมถวายชีวิต
ขอน้อมถวายชีวิต
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ไว้กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ไว้กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เบื้องบน
เบื้องบน
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
ธัมมัง
ธัมมัง
ชีวิตัง
ชีวิตัง
ปูเชมิ
ปูเชมิ
ขอน้อมถวายชีวิต
ขอน้อมถวายชีวิต
ไว้กับพระธรรมคำสอน
ไว้กับพระธรรมคำสอน
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
สังฆัง
สังฆัง
ชีวิตัง
ชีวิตตัง
ปูเชมิ
ปูเชมิ
ขอน้อมถวายชีวิต
ขอน้อมถวายชีวิต
ไว้กับพระสาวก
ไว้กับพระสาวก
ของพระตถาคตเจ้า
ของพระตถาคตเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
ผู้ตรัสรู้แล้วโดยชอบ
ผู้ตรัสรู้แล้วโดยชอบ
ประกอบด้วยธรรม
ประกอบด้วยธรรม
สาธุ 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 อนุโมทามิ ขอช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันในการเวียนว่ายตายเกิดจนกว่าโน้นจะเข้าสู่ยุคพระศรีอริยเมตไตรเข้าสู่พระนิพพานเมืองแก้ว ตามหลวงปู่ดู พรหมปัญโย